มี monster นะครับผม เสาอากาศเฉยๆไม่มีอะไรหรอกอืม รับอากาศแบบ สัญญาณอะไรอย่างนี้ เฮ้ย อ้าวมาแล้ว ตัวมันน่าขยะแขยงสุดๆเลย ดูดิ หืม ตัวมันน่ายิงให้แตกไปเลยนะ ถ้าจะขนาดนั้น สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กันในเกม Once Human นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ เกมเอาชีวิตรอดนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่ โลกหลังล่มสลาย เพราะว่ามี monster กลายพันธุ์นะครับ น่าจะประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่า นี่นะครับ เป็นเนื้อเรื่องนะครับผม ทุกคนก็ เชิญดูได้เลยนะครับ นี่ครับผม มือจากในอวกาศ
Our lives have followed a long path.
ครับ
But eventually, all roads reach their end.
ใครแปลได้ช่วยแปลหน่อยนะ ถ้ามีซับอังกฤษก็ <laughs> อยากจะขึ้นให้ โลกหลังล่มสลายของ monster กลายพันธุ์
Broken, stagnant, fallen into the abyss.
โลก แตกสลายเพราะความมืด อุ้ย ดูดิ
But everything is born from darkness.
ทุก ทุกสิ่งเกิดจาก
Universe
ความมืด อืม
Now, do you see it? A glimmer within the void.
ว้าว
The spark of life still burns.
ใครแปลได้แปลนะครับ ผมแปลไม่ได้ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
Once your faith overcomes despair.
อืม
Once
เม็ดขาวๆ
Once life returns to this world.
หนึ่งชีวิตกลับไปยังโลก หรือเปล่าไม่รู้
We will meet.
จริงๆผมได้ทำการ เล่นไปถึงระยะหนึ่งนะ แค่แค่ตอนแรกๆ แล้วก็คลิปไฟล์มันหายก็เลยต้องมาเริ่มใหม่นะ เดี๋ยวขอแต่งตัวสักครู่นะครับ ไปเจอกันในเกมดีกว่า อ่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาผมนะครับผม นี่ประมาณนี้
Negative one hundred ninety-five point seven nine.
โอเค
Physical movement or brain function not detected. Subject status stable. Dagger still stuck in the sheath. Inspection
นี่ก็เป็นเนื้อเรื่องนะครับทุกคน
Requesting a higher power outlay for the isolation chamber to prevent any further outages. What's that?
ดูดิ ระบบความปลอดภัยเรียบร้อย อยู่ดีๆแบบ เหมือนแรงโน้มถ่วงนะ แรงโน้มถ่วงหายไปเลยอะ ลอยได้อะ อันนี้น่าเป็นชีพจร เฮ้ย ทุกคนผมตื่นครับ ตื่นแล้วครับ ดูดิ ตื่นมาเจออะไรเนี่ย ลอยได้ด้วยอ่ะ เป็นตัวผมโดนเหมือนมีดปักอยู่ เรียบร้อย กด F ดึงออกมา นี่ครับตัวผมครับ อืม โห ดูหมดแรงมากเลยอะ ดูดิ เข็มฉีดยาอยู่นะครับ กล่องพยาบาลมาร่วงตรงนี้พอดี อืม ตัวเราเหมือนจะบาดเจ็บมาก ไม่รู้ว่าโดนพิษหรือเปล่า โอเค ผมตื่นแล้วทุกคน ไป เออ นี่ครับ มันบอกให้มาตรงนี้ กดเก็บไปครับ แล้วก็นำไอแสงนี้มันจะนำทางไปนะทุกคน โอเค แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด สอง แปด นี่ ซ้ายบนมันบอกอยู่แล้วนะครับว่าต้องใส่เลขอะไร โอเค เดี๋ยวไปดูกับตัวนี้ก่อน อ๋อ โอเคครับผม มันจะเป็นเอ่อการ์ดนะครับ ก็ได้เข้ามาห้องหนึ่งแล้วเหมือนเห็นตัวเอง โอ้โอ้ เหมือนระบบมัน error เลยเนาะ นี่ครับตัวผมเองนะฮะ ในอีกมิติหนึ่งเลยเนาะ อ้าว นี่ครับผมเจอกับนกตัวหนึ่ง ก็คุยกับนกเลยฮะ
I thought I was on my own, and you're a med.
โอเคเราเป็น metahuman นะครับ
I don't know who you awakened to be.
ฉันไม่รู้ว่าคุณคือใครนะครับ ฉันจำไม่ได้นะครับ
If you must
แล้วคุณคือใคร
can call me.
เรียกฉันว่าวีนะฮะ ทำไมคุณมาอยู่ที่นี่ล่ะ น่าจะไปแบบนั้นนะ
Just right now, only if you all you have to do.
อืม โอเคครับ จะมีบางอย่างให้คุณทำ ตอนนี้เราไปสำรวจก่อน อ๋อ อยู่ตรงนี้นี่หว่า เป็นกล่องนะฮะ กล่องอาวุธครับผม เก็บไป อื
It's a
ม
that has been infected with stardust. It's called a deviant.
โอเค กด
Our world has been
คลิกซ้ายเพื่อต่อยนะครับผม
Stardust and starfall. Ordinary humans can't take high levels of stardust exposure.
อันนี้เป็นเกียร์นะครับ กล่องเกียร์
That thing.
มีหมวกฮะ
Metahuman. You should be fine. In fact, if the conditions are right, you might even be able to use stardust to
โอเคครับโดนเรา เก็บหมด ให้ข้างล่างมีครับ ข้างล่าง เอาหายไปแล้ว <laughs> โอเค มาอีกโลก เอ้ย มาอีก อืม มันเหมือนทะลุประตูมาฮะ โห ทีเดียวแตกครับผม อาวุธผมแรงจัดนะครับ โอเค เหมือนมาเจอเธอคนหนึ่งฮะ สัมผัสตัวเธอ แล้วก็ไป ก็จะมาดูฉากย้อนหลังกันนะครับ Space Time นี่ครับผม โอเค เพื่อไม่เสียเวลาเราจะไปเลยนะฮะ จะให้ฟังผมก็แปลไม่ได้นะครับ <laughs> เฮ้ย มันเจออะไรเนี่ย กล่อง เจอกล่องนะฮะ เก็บไปฮะ โอเค โอเค โอ้เสียงลอยกระทงเข้า เร็วๆนี้นะครับ สุโขทัยจะมี การจัดงานวันลอยกระทงนะครับ น่าจะวันที่แปดนะฮะ เฮ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ย ยิงได้ด้วย ว้าว สุดยอด เรียบร้อย มีด โอ้ย ยังไม่ตายอีก
Deviation. We found it. Reach out your left hand.
อืม
See if you can feel the rhythm of it.
บัตเตอร์ฟลาย
Try and secure it.
โอ้ย ลืมเก็บกล่องตรงนู้นเลยฮะ แปดถึงสิบเจ็ดนะครับ น่าจะ ลอยกระทงเมืองเก่าสุโขทัยมาได้นะทุกคน ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเธอเป็นใครนะครับ ดูแต่ว่าเธอน่าจะมีพลังครับ เหมือนเทพอะดูดิ ลอยได้ด้วย อืม โอเคครับ เปิดประตูเข้าไปครับ เธอชื่อมิสุโกะนะฮะ คุยกับมิสุโกะ
You made it back.
Yes, I they were kind enough.
Thank you, Medic.
ข้ามไปเลย
It's thanks to her.
เรามันมาช่วยเธอในการกู้โลกแหละ ผมคิดว่านะ คิดว่านะครับ อืม นี่เป็น บัตเตอร์ฟลาย นะ เป็นผีเสื้อที่สามารถช่วยเราได้
The butterfly is recovered.
อืม
I think it likes you.
มาคุยกับมิสโกะอีกรอบหนึ่ง
Deviations. We're finding ways.
โอเค
No one's exactly sure deviations.
แปลไม่ได้ครับทุกคน ขอโทษด้วย <laughs> มาเล่นเกมในเรื่องแต่แปลไม่ได้ อืม
Come on, Bennett, take the butterfly with you.
เก็บบัตเตอร์ฟลายไปมันจะช่วยคุณ อืม ถ้าจะเก็บแล้วนะ ใช่ไหม โอเค เก็บแล้ว โอเคครับ ต่อไปไปเก็บของในบ้านแล้วกันเนาะ โอเคครับ มีลูกธนูกับเกราะ โอเค กด เค เพื่อดูเกียร์แล้ว อันนี้นะครับ เราใส่เกราะเลย ใส่เกราะเลยครับผม ไม่มีอะไรแล้วมั้ง เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกนะฮะ ตัดไม้นะครับ แปดสิบ ให้ได้ แปดสิบ ท่อน โอเค เสร็จครับ ตอบภารกิจดูทางซ้ายบนได้ครับ แล้วก็ขุดหินนะครับ ห้าสิบ ก้อน อืม โอเค แล้วก็ตักน้ำด้วยนะ นี่ครับ กด G เพื่อตักน้ำนะครับ ดูดิ ภาพสวยมากเลยทุกคน ผมชอบมาก ตักน้ำไปนะครับ รอมันเต็มนะครับผม โอเค แล้วก็ไปขุดหิน เราขุดหินตรงนี้ก็ได้ อืม ปึ๊บ โอ้ หินอันนี้ copper นะครับ คล้ายๆทองเลย โอเค กด T นะครับ เพื่อเอา campsite มา ได้แคมป์เราแล้ว คุณรู้สึกร้อนเหรอ แล้วกด F มันจะให้เรามาคราฟอาวุธนะ เท่าที่จำได้ เอากด กดค้าง โอเค ได้อาวุธมาครับผม หน้าไม้ธนู อะฮีฮีฮี กดไฟ ก็จะมี monster นะครับผม เสาอากาศเฉยๆ ไม่มีอะไรหรอก อืม รับอากาศแบบสัญญาณอะไรอย่างงี้ เฮ้ย อ้าว มาแล้ว ตัวมันน่าขยะแขยงสุดๆเลย ดูดิ หืม ตัวมันน่ายิงให้แตกไปเลยนะ ถ้าจะขนาดนั้น หืม ดูดิ ขนลุกเลยอะ อืม กด E นะครับ เพื่อ เพื่อให้ เอ่อ Butterfly ออกมาช่วย โอเค Butterfly ไปช่วยแล้วนะฮะ
The siren. So strong.
โอเค
Summon the butterfly. It will fight alongside you.
อืม ผมกดใช้อาวุธก่อนนะครับ
Now you'll see for yourself what it's capable
กดใช้เลย อาวุธของเรานะฮะ ก็ยิงมาเลย ยิงที่หัวมันนะครับ อืม เอ๊ะ ซอมบี้มันจะมีซอมบี้ข้างด้านล่างด้วยนะ ดี เรามีบัตเตอร์ไฟคอยช่วย อืม มันยิงไม่โดน มันจะตุยแล้วทุกคน มันไม่ได้เก่งนะฮะ เรียบร้อย มันโดนผมยิงล้มแล้วครับ อุ้ย คนหน้าใหญ่แยงเลย แต่ก็ตุยอยู่ดี โอเค เหมือนเราจะได้อะไรเนี่ย เจล โอเค พลังเหรอ ไม่มั่นใจเหมือนกันฮะ โอเค เข้าบ้านนะครับ ไปคุยกับมิสโกะนะครับ มิสโกะเรียกหาเรา
Damn. Is...
That was a difficult.
ฉันจะหนีไป
Yes.
Physical World
Think that
It's possible. Meta, will you go back?
Yes ฉันจะไปด้วย
the butterfly, it looks like is.
ขอให้โชคดีนะครับ โอเค ไปได้แค่นี้ <laughs> แล้วก็โดนดูดเข้าไป เรียบร้อย ตึม โอเค นะครับ แล้วก็ประตูจะมาอยู่แบบ กลางท้องฟ้าเลยนะฮะ โอเค รอมันโหลดก่อนนะฮะ มาแล้วทุกคน โอ้มาตอนฝนตกด้วย โอเค
Twenty years after Starfall, and the world is still infested with Stardust. Looks like the monoliths here have been reactivated.
โอเค เราลงแบบเร็วๆได้นะ
Might hold the key to all the Stardust pollution.
โอ้ยเหี้ยเจ็บเลย
Hey, let's set up a territory.
<laughs> กด บี นะฮะ เพื่อสร้าง เป็นฐานที่ของเราเนาะ แต่ตรงนี้เต็มหมดแล้วฮะ เฮ้ย เขาสร้างกันเต็มเลย โอเค เดี๋ยวเราไปหาที่สร้างดีกว่านะครับ คลิปนี้ก็พอสร้างเสร็จก็จะพอไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาต่อกัน อี พี หน้านะครับผม โอเค เดี๋ยวไปหาสถานที่สร้างก่อนดีกว่า ยังไม่เจอที่สร้างเลยนะ คืออะไรน้ำเหรอ ค่อยใช้แล้วกันนะครับ เฮ้ย ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ ตรงนี้แล้วกันเนาะ
I've managed to unlock some memetics from the Tsukumo.
กด O นะครับ
If you access them through your cradle,
โอ เค
you'll be able to craft and build what we need.
Butterfly นะครับผม โอเค เลี้ยง Butterfly ไว้ใช่ไหม อืม ใส่ไว้ดีกว่า อันนี้มันเหมือนปกป้องบ้านเราเหรอ แท็บ อ๋อ อันนี้ แมนนวลนะฮะ โอเค อืม Fat Rice มี Building มีกล้อง Summon โอเค อืม Summon V ออกมาได้นะ เป็นสายเลือดใช่ไหม โอเค เดี๋ยวพึ่งดีกว่าไหม เราค่อยมาอัพทีเดียวไหม แต่มีตั้งเจ็ดอันน่ะ นี่เป็นยีน ยีนคราฟ ยีนโลจิส ยีนการสร้าง โอเค เดี๋ยวค่อยมาอัพดีกว่า โอเค แล้วก็ Open the magnetic screen Magnetic เหรอ เราเพิ่งกดเนาะ เกี่ยวกับพันธุกรรมเลยทุกคน เฮ้ย มีท่าด้วย มีท่าด้วย <laughs> นี่แหละครับ Magnetic อ่ะ เดี๋ยวลองอัพดีกว่าเนาะ ปึ๊บ ใช้ไป โอเค ใช้ไปครับ
Even with memetics, you still won't be able to craft anything.
โอ เค quest เราเสร็จนะครับ
We'd better gather some ore and logs.
อืม นี่คืออะไรเนี่ย terminal ตัดไม้หรือเปล่า gravel ใช่ไม้ไหม ไม่ใช่แฮะ อ่ะ อันนี้หิน โอเค อ๋อ โอเค อ่ะ ขุดไป ขุดไป อ้าว ไม่หยุดอ่ะ ต้องกดค้างเหรอ โอเค gravel น่าจะแร่อันนี้แหละมั้ง โอเค เดี๋ยวเราไปทำ quest ให้เสร็จนะฮะ ไปหาแร่ gravel เอาเป็นแร่ทั่วไป นึกว่าแร่ทองไม่มีอะไรมาก เนี่ย gravel gravel น่าจะคือหินนะครับ โอเค โอเค ครบครับ ผม
Furnace and a disassembly bench to process the materials we gather.
กด B กลับไปหาบ้านเราก่อน กด B เพื่อ อ่า ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> A furnace A furnace อันไหนคือ furnace อ๋อ อันนี้เป็น เอ้ยเนี่ย furnace เรากดมั่วนะครับ
Use the furnace to refine raw materials
อันนี้คืออะไรไม่รู้อะ
into something more practical. We'll need it for advanced items.
เครื่องคราฟเหรอ อ๋อ เครื่อง เหมือนเครื่องหลอมหินประมาณนี้เหรอ อืม เหมือนได้เราทำนะครับ มีคอค่าแล้วก็ มีอะไรบ้าง Copper ingot แร่อันนี้ต้องมีด้วย แต่เราไม่มีฮะ อ๋อ เรา เราก็เอามาจากอันนี้เนาะ โอเค รอเนาะ โอเคครับ นี่ครับ ซ้ายล่างมีบอก โอเค โอเค เสร็จนะฮะ โอเค สิบอันนะครับผม รอไปก่อน สี่สิบวิ เดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จเลย Another love another love อ๋อ เหมือนจะต้องอยู่หน้านี้นะครับ หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวรอไปก่อนนะฮะ ตัดได้โอเค ทุกคนเสร็จแล้วครับ โอเค เสร็จแล้ว Build open the menu แล้วก็สร้างอันนี้ด้วยนะ
Nice. This is a strong foundation for us to build on.
ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ
I've set up a journey interface to help track our progress.
อ๋อ Architect
For each task you complete, you can unlock some supplies we can use.
Shape
So far, What we've got won't do much against those deviants out there.
โอเค
We need proper weapons and armor. There are some abandoned Rosetta facilities nearby.
ว้าว
You could find some useful supply crates there. I've marked their locations on your map.
โอเค ผมต้องไปหาวิธีเล่นอย่างละเอียดดูมันเหมือนจะเล่นยากนะ มันไม่มีภาษาไทยด้วย โอเคครับ งั้นคลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค งั้นไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย